สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการปลูกดอก Cosmos ดอกดาวเรืองฝรั่งเศสจากเมล็ดกันค่ะ ที่เห็นก็จะมีกล่องพลาสติกนะคะที่เราจะใช้เพาะชำนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูกนะคะ ก็มีดอกดาวเรืองนะคะสองแบบนะคะ เป็นดอกดาวเรืองสายพันธุ์ฝรั่งเศสเนาะ และนี่ก็จะเป็นอ่า Swan River Daisy นะคะ และสุดท้ายเราก็จะมาปลูกดอก Cosmos ด้วยค่ะ ถ้าวิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาเมล็ดมาเพาะในกล่องพลาสติกนะคะ เราจะเพาะเขาก่อนพอเขาโตแล้วก็ค่อยมาแยกกล้าอีกทีหนึ่งนะคะ มาดูเมล็ดพันธุ์ของ French marigold นะคะ หรือว่าดอกดาวเรืองสายพันธุ์ฝรั่งเศสเนาะ หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ก็ใช้พู่กันนะคะทำเป็นร่องเล็กๆเนาะแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาดินกลบเบาๆนะคะ ไม่ต้องลึกมาก ดินกลบก็น่าจะสักประมาณครึ่งเซนได้นะคะ ก็ใช้พู่กันกลบเบาๆ หรือว่าจะใช้มือก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะโรยเมล็ดลงไปเยอะๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกได้เหมือนกันค่ะ ค่ะดินที่เราใช้นะคะ ก็เป็นดินที่ใช้สำหรับเพาะชำโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็ให้ใช้ดินถุงผสมกับเพอร์ไลท์ก็ได้นะคะ ใช้เพอร์ไลท์นะคะ ก็เพื่อช่วยในการระบายน้ำนะคะ แล้วก็ช่วยให้เมล็ดเขางอกได้ดีนะ ค่ะก็นำเมล็ดนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ของดอกดาวเรืองเนาะ เอามาหว่านให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาดินกลบนะคะ กลบเบาๆ กดดินเบาๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะการปลูกในกล่องพลาสติกนะคะ ก็จะช่วยให้เมล็ดของเรานะคะ งอกไว โตไว และก็ยังช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ และก็ความชื้นได้ดีด้วยค่ะ ค่ะถัดมานะคะ เราก็จะพาทุกคนมาปลูกดอก Cosmos นะ เมล็ดพันธุ์นะคะ เขาก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ วิธีการเพาะเมล็ดดอก Cosmos นะคะ ก็เพาะเหมือนๆกันกับการเพาะเมล็ดดอกดาวเรืองเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ทำเป็นหลุมเล็กๆนะคะ แล้วก็โรยเมล็ดของดอก Cosmos ลงไป หลังจากนั้นก็พรมน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ที่เห็นนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์ของดอก Swan River Daisy นะคะ ก็จะโรยเมล็ดเขาข้างๆนี้นะคะ เพราะว่าเรายังมีพื้นที่เหลือเราก็เลยอยากจะปลูกหลายๆสายพันธุ์เนาะ หลายๆเมล็ดลงไปร่วมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดกล่องพลาสติกของเราอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนกำกับไว้ด้วยนะคะ กันลืมค่ะ พอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเมล็ดเขาก็เริ่มงอกมาแล้วนะคะ ก็มีดอกดาวเรืองนะคะ มีดอก Cosmos แล้วก็ Swan River Daisy นะคะ พอสองอาทิตย์ถัดมานะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีใบจริงออกมาแล้วนะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สองอาทิตย์ผ่านไปนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาแยกกล้านะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็มีพู่กันนะ พู่กันเอามาใช้ทำไม เอามาไว้ดันนะ ดันกล้าของเราขึ้นมานะคะ เพื่อไม่ให้กระเทือนรากมากนะคะ เราก็จะค่อยๆดันเขาแบบนี้นะ แล้วก็จะใช้มือของเรานะคะ ดึงเขาออกมานะ ดึงเบาๆแบบนี้ก็จะเห็นระบบรากนะคะ ระบบรากเขาก็ดีมากๆเลยนะคะ พามาแยกกล้าดอก Cosmos กันมั่ง อันนี้เราก็จะดึงให้ทุกคนดูเลยนะคะ มาดูระบบรากกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเลือกกล้านะคะ เลือกกล้าที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ ที่คิดว่าดีที่สุดนะคะ ก็ใช้ มือหนึ่งนะคะ จับไปเบาๆนะคะ แบบนี้นะคะ รากเขาก็ จะออกมาให้นะคะ ก็วางวางไว้นะคะ เห็นไหมคะทุกคนดูระบบรากเขาสิ แป๊บเดียวนะคะ รากเขาก็งอกมาแบบนี้แล้ว เกิดง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะวิธีการปลูกนะคะ ก็ทำเป็นหลุมแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องลึกมากเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใช้มือดันก็ได้นะคะ เราใช้พู่กันนะคะ กลบเขาเบาๆแบบนี้เลยค่ะ เรามีอยู่มือเดียวนะทุกคนก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ ก็จะพยายามทำให้ทุกคนดูนะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ก็พยายามไม่ไม่ทำให้รากเขากระเทือนมากนะคะ ส่วนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ก็จะปลูกเหมือนๆกันเลย ก็เอากล้านะคะ ใส่ลงไปในหลุม แล้วก็เอาดินกลบแบบนี้เลยค่ะ การแยกกล้ามาปลูกแบบนี้นะคะ ก็คือการอนุบาลเขาไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ระบบรากเขาแข็งแรง พอสักพักหนึ่งนะคะ เวลาเขาโตขึ้นนะคะ เขาก็จะมีระบบรากที่ดีแข็งแรงก็จะทำให้ผลิดอกนะคะ ให้เราได้เชยชมนะคะ ดอกเขาก็จะดกนะคะ และต้นเขาก็จะแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือดอก Cosmos นะคะ ก็ทำมันเหมือนกันกับการแยกกล้าของดอกดาวเรืองเลยนะคะ ก็ทำแบบเบามือนะทุกคน ทำแบบนี้เลยค่ะ จะแยกเป็นแบบเดี่ยวๆก็ได้นะคะ แต่เราเสียดายพื้นที่เนาะ ก็ปลูกทีเดียวสาม สามต้นเลยแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ค่อยแยกลงปลูกอีกทีหนึ่งเนาะ ค่ะ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จนะ ค่ะทุกคนพอแยกกล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เราจะยังไม่แยกกล้าของดอก Swan River Daisy นะคะ เพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลย ค่ะพอเรารดน้ำให้ชุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำกล้าของเรานะคะ ไปวางไว้ในที่มีแดดร่มรำไรนะทุกคน และอนุบาลเขาไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ หลังจากแยกกล้าเสร็จเราก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ในกล่องพลาสติกเนาะ เราก็จะมาโรยเมล็ดนะคะ ที่เหลือของอ่าดอกดาวเรืองฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ ดอก Cosmos ลงไปอีกนะคะ ก็ปิดไว้แล้วก็เขาก็จะเจริญเติบโตให้เราแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็ประมาณสามอาทิตย์นะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคน อันนี้คือเราโรยเมล็ดจนเราลืมเลยนะ เดี๋ยวเราพามาอัปเดตต้นที่เราแยกกล้ากับทุกคนเนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็เห็นว่ามีใบจริงนะคะ หลายใบเลย ดอก Cosmos นะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเด็ดยอดด้านบนเพื่อให้เขาแตกพุ่มได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือดอก Cosmos นะคะ ที่เขาออกดอกสวยงามให้เราได้ชมแล้วนะทุกคน ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ สวยน่ารักมากๆเลย มีดอกตุมๆด้วยนะคะ อยู่ด้านข้างเห็นไหมคะ สีสวยหวานมากๆเลยค่ะ เราก็ย้ายเข้ามาปลูกลงดินนะคะ ได้สักพักแล้ว อีกต้นหนึ่งนะคะ ก็เจริญเติบโตใช้ได้นะคะ แต่ว่า เกิดอาการซันเบิร์นนะคะ หรือว่าแสงแดดนะคะ แผดเผาที่นี่นะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ สี่สิบห้า องศาเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานะคะ ต้นไม้ก็ตายไปเยอะเลยนะ แต่ว่าดอก Cosmos ก็ยังมีเหลือให้เราได้เชยชมนะคะ มาดูดอกดาวเรืองกันมั่ง เห็นไหมคะทุกคน อันนี้ก็กำลัง จะบานแล้วนะคะ ก็แข็งแรงใช้ได้เลยนะคะ ลำต้นเขาดอกเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ การปลูกดอกไม้นะคะ ปลูกดอกดาวเรืองกับดอก Cosmos นะคะ จากเมล็ด เป็นวิธีการปลูกแบบง่ายๆเลยนะคะ ใครๆก็สามารถทำตามได้นะคะ การปลูกดอกไม้นะคะ ไม่ใช่เป็นเพียงการปลูกเพื่ออาหารตานะคะ แต่ก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ประโยชน์อย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือช่วยไล่แมลงได้ดีนะคะ ถ้าเราปลูกใกล้ๆกับ ผักนะคะ เห็นไหมคะ เราปลูกใกล้กับซูกินี่เนาะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีต้น มะเขือเทศด้วยนะคะ เขาจะช่วยไล่แมลงนะ ก็จะทำให้ต้น ผักของเรานะคะ แข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะคะ พาทุกคนมาดูซูกินี่ของเรานะ เห็นไหมคะซูกินี่ที่เราปลูกจากเมล็ดนะ ตอนนี้ก็โตสูงใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็เก็บผลผลิตไปรับประทานหลายรอบแล้วนะทุกคน เราขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปในช่องของเรานะ และก็หวังว่าคลิปที่เราได้นำเสนอไปนะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะลองปลูกผักปลูกดอกไม้จากเมล็ดกันดูนะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาทุกคนไปกับถั่วฝักยาวนะคะ สีแดงสวยๆกับดอกกุหลาบ หวานๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ